หนูคิดว่าหนูลงทุนมากเกินไปแล้วกับการที่ต้องทำให้ระบบขับถ่ายมันกลับมาเป็นปกติ ฟังดีๆสำหรับโปรไบโอติกสายพันธุ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องขับถ่าย เรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐาน เรื่องแรกที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ให้ดูยาวๆ กินโปรไบโอติกต้องดูยาวๆ มันเป็นเรื่องระยะยาวต้องเหมือนนักวิ่งมาราธอน ด้วยความที่คนเขาเข้าใจว่าโปรไบโอติกช่วยขับถ่ายอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่นั้นไงอย่างโดยเฉพาะคุณสมบัติของสายพันธุ์ที่วิโนน่าใช้อยู่เนี่ยขับถ่ายเป็นเรื่องพื้นฐานมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสเรื่องนี้และเพ่งเรื่องนี้มากจนเกินไป ให้ดูองค์รวม คนที่มีปัญหาขับถ่าย ท้องผูก ท้องเสีย หรือมีปัญหาลำไส้แปรปรวน หรือมีปัญหาติดยาระบาย ติดดีท็อกซ์คือถ้าไม่มีพวกนี้เข้ามานี่จะไม่ถ่ายเลย นี่คือกลุ่มใกล้เคียงกัน กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องดูเรื่องขับถ่ายก่อนให้มันสมดุล แต่สิ่งสำคัญต้องรู้ไว้ว่าสมดุลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องถ่ายทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นให้ดูลักษณะของอุจจาระแทน ถ้าเกิดอุจจาระมีลักษณะที่ใกล้เคียงไส้กรอกที่สุดอะอันนั้นจะเป็นอุจจาระที่ปกติ อุจจาระที่ดี คือให้มันเป็นท่อน ให้มันเกาะตัวกัน หรือมันไม่เป็นก้อนๆเกาะตัวกัน แล้วมันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเป็นท่อนดี ถ้าเป็นกระสุนเลยก็ท้องผูกรุนแรง คุณไม่จำเป็นต้องถ่ายทุกวันเหมือนคนอื่น คุณดูที่ลักษณะอุจจาระว่าถ่ายออกมาทุกครั้งเนี่ยลักษณะของอุจจาระคุณปกติไหมเป็นอุจจาระลักษณะที่ดีไหมถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ดีไม่ต้องกังวล จุลินทรีย์พื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนทานก่อนนอนพรุ่งนี้เช้าถ่ายเลย อันนี้ก็มีเยอะและเป็นคนส่วนใหญ่ แล้วก็อย่าไปเพ่งมาก แล้วก็ให้เวลาเขานิดนึง โอเค 1 เม็ดสัก 3 วัน ถ้ายังไม่เกิดอะไรขึ้น ค่อยเพิ่มเป็น 2 เม็ด เพิ่ม 2 ในที่ก็คือก่อนนอน 2 เม็ดเลย หรือว่าเป็นก่อนนอน 1 แล้วก็เป็นก่อนทานข้าวเช้า 1 อะไรอย่างเงี้ย คือลองพยายามปรับหาจุดสมดุลของตัวเอง เราไม่เหมือนใคร เราเกิดมา unique มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหมือนตามสูตรตามแบบแผนทุกอย่างเป๊ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ กลไกธรรมชาติเรามันต้อง match กับตัวเรา อย่าใจร้อน อย่าเร่งด้วย อย่าไปเพ่งเรื่องนี้มากเกินไป เรื่องขับถ่ายมันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับโปรไบโอติก มันเป็นแค่เรื่องแรกที่คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง หลายๆ คนที่ทานโปรไบโอติกไปเนี่ยสิ่งที่จะได้เห็นพร้อมๆ กับเรื่องของขับถ่าย จะเป็นเรื่องของนอนหลับลึกหลับสบาย อันนี้จะเป็นเฉพาะสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ของวิโนน่าเนี่ยมันมีสารสื่อประสาทที่เรียกว่ากาบาที่ทำให้เราเนี่ยหลับลึกและหลับสบายขึ้นดังนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาการนอนหลับหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน หรือว่ามีภาวะวัยทองจะได้ข้อนี้ด้วยตั้งแต่แรก ๆ เลย การที่โปรไบโอติกเห็นผลแรกๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขารอดชีวิตแล้วไปยึดเกาะแล้วเติบโตแล้วก็ทำงาน มันจะไม่ต้องรอนาน เพราะร่างกายมองเขาเป็นเพื่อนเขาก็เลยรับเข้ามาอย่างเร็วมาก นี่คือข้อดีของโปรไบโอติกพอขับถ่ายดีนอนหลับได้อย่างอื่นๆจะดีตามมา สิ่งที่จะเห็นต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณคนที่มีสิวอักเสบ 7 วันเนี่ยจะเริ่มเห็นนะจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่อักเสบเพิ่มมันอยู่เท่าเดิม แล้วมันลดลงคุณสมบัติของสายพันธุ์เราเนี่ยเก่งเรื่องอักเสบมากๆ ตับอักเสบลำไส้อักเสบมันไปช่วยตรงนั้นเป็นคุณสมบัติของสายพันธุ์ที่เราใช้ คนที่มีปัญหาภูมิแพ้ มีอาการน้ำมูกไหลบ่อยๆ ผิวหนังเป็นผื่นภูมิแพ้ง่าย ๆ มันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเรา ใช้ระยะเวลามาหน่อย ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันดีขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลง แต่อันนี้ใช้เวลาภูมิคุ้มกันน่ะมันใช้เวลา เราต้องเติมจุลินทรีย์จนกระทั่งที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เขาถึงจะไปปรับภูมิคุ้มกันได้ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเช่นกัน กรดไหลย้อนนี่ก็ดูยาว แต่ขึ้นอยู่กับคนนะ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานจุลินทรีย์เลเวลระดับจุลินทรีย์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ที่ดูยาวๆอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของลดไขมันน้ำตาล คุณทานอาหารปกติอ่ะเหมือนใช้ชีวิตประจำวันปกติ ลองดูว่าวัดค่าทราบค่าไขมันคอเลสเตอรอลหรือว่าน้ำตาลเราก่อนทาน ทิ้งไว้สักเดือนนึงทำทุกอย่างเหมือนเดิม ดูว่ามันขึ้นไหมหรือมันลงไหมของเรามีคุณสมบัตินั้น มีเคสน้องคนหนึ่งอายุ 27 เป็นวัยรุ่นอยากสวยก็เลยแบบหาทางลดความอ้วนเนาะทานยาระบาย ให้ท้องแฟบแล้วก็หนักขึ้นก็คือต้องดีท็อกเป็นระยะเวลานานก็คือหลายปีจนกระทั่งลำไส้มันไม่ response กับอะไรเลย มันไม่ตอบสนองกับอะไรเลยทั้งสิ้นคือต้องมียาต้องดีท็อกซ์เท่านั้นอุจจาระถึงจะออกมา นี่คือเคสเด็กอายุ 27 ทีนี้เนี่ยใช้เวลานานในการที่ทานพวกนี้แล้วก็อยู่ในวังวนอยู่ในวงจรเนี้ยวงจรที่ลำไส้ขี้เกียจลำไส้ไม่ทำงานจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งลำไส้ทะลุหรือเรียกว่าลำไส้รั่วลำไส้รั่วนี่หมายความว่ามันมีแผลแล้วมันไม่สนิทแล้วนะเวลาเขาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมีกลิ่นออกทำให้เขามีปัญหาสังคมไม่สามารถทำงานประจำร่วมกับใครได้เพราะว่าบางทีมีกลิ่นออกมาเป็นเคสที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมาแล้วก็ได้สัมผัสมาคนนี้ต้องใช้ระยะเวลานานมากคือเขาต้องอดทนเขาต้องเติมจุลินทรีย์โปรไบโอติกอย่างเดียวเท่านั้นห้ามกลับไปวิธีเดิมเด็ดขาดยิ่งลำไส้ทะลุนี่ยิ่งต้องเติมโปรไบโอติกเพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องนี้เพราะมันลดอักเสบเราไปสอนลำไส้เราให้ขี้เกียจมันก็เลยต้องใช้เวลาปรับตัวต้องให้เวลาลำไส้ในการ response กับตัวโปรไบโอติกนิดนึงค่ะเพราะว่าเขานอนมานานหลับมานานมากอดทนนิดนึงค่ะเพราะว่าคุณไปสอนนิสัยไม่ดีให้กับลำไส้ดังนั้นตอนนี้ต้องสอนเขาใหม่อย่างเคสน้องคนนี้เขาก็ happy แหละที่แบบโอเคในที่สุดเขาสามารถหาสิ่งที่มันเป็นกลไกธรรมชาติให้ระบบร่างกายเขาเนี่ยไม่รวนได้แล้วแต่เขาก็แบบนิดนึงเขาบอกว่าหนูคิดว่าหนูลงทุนมากเกินไปแล้วกับการที่ต้องทำให้ระบบขับถ่ายมันกลับมาเป็นปกติพี่ก็บอกว่าฟังดีๆสำหรับโปรไบโอติกสายพันธุ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องขับถ่ายเรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐานเรื่องแรกที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงให้ดูยาวๆกินโปรไบโอติกต้องดูยาวๆมันเป็นเรื่องระยะยาวต้องเหมือนนักวิ่งมาราธอนถ้าให้พี่เปรียบพี่จะเปรียบเสมือนเด็กทารกคลอดมาคนที่กินนมแม่เปรียบเสมือนคนกินโปรไบโอติกแต่คนที่กินนมกระป๋องคือไม่ได้กินโปรไบโอติกระยะยาวคนที่เด็กที่กินนมแม่จะมีภูมิต้านทานมากกว่าเด็กที่กินนมกระป๋องอยู่แล้วดังนั้นนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆสำหรับสุขภาพของคุณเองทานไปเลยตลอดชีวิตตราบใดที่ยังมีกำลังทานไปเลยทานมากทานน้อยทานวันเว้นวันทานทิ้งไป2วัน3วันกลับมาทานใหม่ไม่มีปัญหาไม่มีผลข้างเคียงโปรไบโอติกเนี่ยมันมีแต่บวกบวกบวกมันไม่มีโทษเพราะว่ามันอยู่ในร่างกายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องมีหน้าที่เติมเขาเพราะเขาอายุสั้นและทำให้เราป่วยระยะยาวเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าการทานโปรไบโอติกนานเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเองว่าเราไม่ค่อยป่วยง่ายเราไม่ค่อยติดเชื้อง่ายเราจะสังเกตเห็นตรงนี้ได้แต่มันอาจจะใช้เวลาแต่คุณต้องเชื่อมันศรัทธาในตัวเขาแล้วพี่การันตีเลยว่า choice เนี้ยไม่ใช่ choice ที่ผิดทางแน่นอนสำหรับสุขภาพของเรา